กระแสรักลุงตู่เนี่ยก็มาจากกระแสเรื่องที่พอเกิดปัญหาชายแดนนี่แหละผมว่านะที่ทำให้เหมือนเหมือนเรียกร้องกลับมามากขึ้นเพราะว่า กระแสชาตินิยมกระแสอนุรักษ์นิยมขวาจัด มันผูกโยงกับภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์นะนะแต่ถามว่าแล้วทำไมพรรครวมไทยสร้างชาติถึงแตกอันนี้อาจจะเป็นปัญหาภายในของพรรคเขานะผมคิดว่า คือตัวพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ไงถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ก็อาจจะยัง รวมพลังอยู่ทำให้พรรคเนี่ยอยู่ได้แต่พลเอกประยุทธ์วางมือท่านไปเป็นองคมนตรีแล้วเนี่ยอันนี้ไม่มีเขาเรียกไม่มีศูนย์รวมอ่ะ เพราะนั้นภายในพรรคมันก็ ต้องหาที่หาทางกันใหม่ แล้วในกระแสของพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยตอนนี้ ถ้ามองกันเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็เหมือนจะดูเป็นที่รวมตัวใหญ่เพราะนั้นโอกาสของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ นอกจากไม่มีตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แล้วเนี่ย ความขัดแย้งกันเองภายในพรรคก็ ก็เป็นปัญหาที่ซ้ำเติมนั้นก็คงไปต่อยากอย่างที่ว่านี่นะต่อให้คน เรียกร้องรักลุงตู่แค่ไหนแต่คุณลุงตู่ไม่อยู่ไงในพรรครวมไทยสร้างชาติเขาก็ต้องหาที่หาทางกันใหม่